ท่านผู้ชมครับ SHOWCASE วันนี้อยู่กับโปรเชอรี่และเนื้อหาที่จะพูดคุยกันก็คือการตัดสินใจการเล่น เพื่อให้เล่นแน่นอนเพื่อให้มีประสิทธิภาพการเล่นที่ดี
ค่ะ
ใช่ไหม
ที่ Conservative ซึ่งแปลว่า safe และปลอดภัยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ค่ะ อันนี้
อืม
คือตั้งโจทย์มาให้ว่าจะลองดูค่ะ ไม่ได้บอกว่ามันดีหรือไม่ดีกว่าที่เล่นอยู่ปกตินะคะพี่เจ แต่ให้มาลองทดสอบดูแล้วกันว่ามันอาจจะเหมาะกว่าเรามากขึ้นแต่เราไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้
คือแนวโน้มของคนเนี่ยแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับปัจจัยความเสี่ยงที่คุณยอมรับได้ คุณเลือกที่จะเอาตัวเองไปเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยขนาดไหน
ค่ะ
กอล์ฟเป็นหนึ่งในประเภทกีฬาที่บังเอิญผล กระทบจากการตัดสินใจนั้นมันไม่ได้คอขาดบาดตายเหมือนรถแข่งมอเตอร์ไซค์ จักรยานดาวฮิลอะไรที่แบบเฮ้ยถ้าคุณเสี่ยงเกินไปคุณ
อ่า
บาดเจ็บหนักถึงขั้นตายแม้กระทั่งกีฬาประเภทนั้นคนยอมเสี่ยงตายหรือยอมตายเป็นตายก็ยังมี
อ่า ถูกค่ะ
ใช่ไหมครับแต่กอล์ฟเนี่ยเพราะฉะนั้น ไอ้ตายเป็นตายคือตกน้ำ
อ่าใช่
เป็นต้น
ใน ในเคสนี้
<laughs> แล้วก็เป็นกันเยอะด้วยเพราะว่าวันวันหนึ่งเนี่ยสัมปทานสนามกอล์ฟในการงมลูกเนี่ยโอ้โหร่ำรวยกันมาเยอะแล้ว
เปลี่ยนอาชีพแล้วพี่เจ
ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นให้ปลอดภัยนะครับแต่ละคนคำว่าปลอดภัย
ค่ะ
definition เป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาคิดดังๆให้ฟัง
ได้ค่ะ
นะสถานการณ์ตอนนี้เราอยู่ที่ เลควูดซึ่งหลุมเลคสาม
ค่ะ
เป็นพาสาม เราเลือกที่จะเล่นประมาณ
ที่ส่วนใหญ่มีแต่น้ำเต็มไปหมดเลย
อืมจากนี่ข้ามไปเนี่ยเป็นน้ำสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เห็นแต่น้ำค่ะตอนนี้
เหลือปลายทางหน่อยหนึ่งที่มีดิน
<laughs>
ระยะประมาณสองร้อยหลาจากตำแหน่งที่เรายืนอยู่
ค่ะ สำหรับหลุมนี้ค่ะพี่เจ คิดว่าความหมายของคำว่า Conservative ของเราสองคนก็ไม่เหมือนกันละ เพราะว่าหนึ่งคือเชอรี่เป็นคนที่ตีติด draw
อืม
เพราะฉะนั้นถามว่าน้ำเนี่ยซ้ายมาหมดเนี่ยมันคงจะเกี่ยวข้องโดยตรง
อืม
กับทางนี้มากกว่ากับพี่เจ ซึ่งเป็นคนที่ถนัดเฟด
อืม
อาจจะรู้สึกว่าน้ำ ไม่
เพราะลูกฉันเลี้ยวหนีอยู่แล้ว
ไม่สะทกไม่สะทกสะท้านอะไร
คือน้ำมันซ้ายเอาทีละคนแล้วกัน
ใช่
ของลี่มองไปแล้วธงเหลือง
อืม
ธงปักค่อนข้างซ้าย
ใช่ แล้วน้ำซ้ายหมด
น้ำซ้ายหมด
อืม
ลี่คิดอะไรทำอะไรตัดสินใจยังไง
flight flight draw ด้วย เป็นคนที่ flight draw ด้วย เพราะฉะนั้นขอปะขวา
อืม
ขวาธงไว้ก่อน ไม่มีจะไปสู้เล็งน้ำแล้ว slice ออกมาคัดออกมาไม่เอาแน่นอนไม่ใช่ทาง
อืมอืมอืม อืมเพราะมัน มันเสริมกันหมดเลยเนาะ น้ำซ้าย ลมขวาไปซ้ายแล้วเป็นคนตีดรอเพราะฉะนั้น
อ่ะ บอกเลยว่าไม่เหมาะมากๆหลุมนี้
เออทุกอย่างมันพาไปทางอุปสรรคหมดเลย
<laughs> ไม่ชอบมากๆใช่
เพราะฉะนั้นยูคือเล็งขวาจัดเลย
อันนี้คือแผนการเล่นของหลุมนี้ ถ้าให้เลือก
โอเค
Conservative
โอเค พี่เจเองเป็นคนผมเป็นคนถ้าไม่ตรงก็เฟดหน่อยๆ
อ่ะ
นะครับแต่คนนี้จะแม่นลูกกับผมเพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยไม่ควรที่จะเสี่ยงกับน้ำมากเกินไปอยู่แล้ว คือเส้นตรงไม่ควรจะ เอาตัวเองไปเสี่ยงมากมาย
ค่ะ
ผมน่าจะเล็งธงหรือขวาของธงประมาณก้อนหินนั่นน่ะ
อ่ะ
พอละ
ถ้าจะเฟดก็นิดหน่อย
พอละถ้ามันเฟดก็ขวานิดนึงถ้ามันตรงก็คือขวาของธงนิดนึง
อืม
แต่ ไม่ได้กลัวซ้ายมากจนเกินไป
อืม
น่าจะเล่นประมาณนั้น
คล้ายกันแต่ว่า feel คนละแบบเลย
เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามาพรุ่งนี้
ค่ะ
แล้วลมมันซ้ายไปขวาขึ้นมาโอ้โห
อ่า
โจทย์ผมถ้าเล็งตรงนั้นผมอาจจะไปจบบังเกอร์เลยก็ได้
ถูกค่ะ มันจะเข้าบังเกอร์เข้ามา
ผมอาจจะต้องเล็ง
in play
ผมอาจจะต้องเล็งกลายเป็นเสาไฟแล้วยอมเสี่ยงกว่านี้เพื่อ fade เข้า คนอื่นมองสไตล์การเล่นเราอาจจะคิดว่าเสี่ยง
อ่ะ
แต่เราต้องรู้ตัวเอง
ถูกต้องค่ะ
ว่าปลอดภัยของเราหรือ conservative เราเล่นยังไง
โอเค งั้นโจทย์วันนี้ก็คือ Conservative ทุกช็อต คิดดังๆออกมาให้ฟังก่อนว่า
โอเค
Conservative คืออะไรแล้วก็ทำตามนะ
ได้แต่
ได้ไม่ได้นี่อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมพี่เจ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องแต่สถานการณ์แรกในเรื่องไม้ในเรื่องระยะเราไม่สนนะ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่ามันมันไม่ได้มันไม่ได้ติดน้ำซะจนว่าถ้าตีไม่โดนเต็มที่แล้วจะตกน้ำ
ใช่ค่ะ จะเกี่ยวเนื่องเรื่องทิศทางมากกว่าหลุมนี้
อืมถ้าถ้ามีเรื่องระยะมาเกี่ยวก็โอเคต้องทดเหล็กว่าไปอย่าง
ค่ะ
ไปก่อนเลยครับ
โอเค ผู้เสี่ยงรายที่หนึ่ง
พี่ไปก่อนก็ได้แล้วแต่
อ่ะ พี่เจไปก่อนเลย
พักหลังคุยกับพวก โมเมเมียวจีนบ่อยๆได้ยินคำว่า process และ commit ค่อนข้างบ่อย
อ๋อ
ใช่ไหม ในเมื่อเลือกแล้วมันก็ต้อง commit ถูกไหม
ถูกต้องค่ะ อ้าวมันไปตรงธงเลยพี่เจ
เออ
ก้อนหงก้อนหินอะไร
มันซ้ายของก้อนหินไปนิดนึงแต่ว่ามัน น่าจะผิดที่พี่นิดนึง
แต่ result ออกมาคือผลลัพธ์นี่ on green ขวาธงตามที่ตามที่ตั้งเป้าไว้โอเคเลย
เพราะเราเผื่อไว้แล้วไง
ถูกต้อง
ว่า conservative คือถ้าได้ก็เยี่ยมถ้าพลาดก็ไม่เสียหาย
ถ้าดูใบธงเนี่ยค่ะ พัดขวามาซ้ายชัดๆเลย
เออ
นี่ draw เต็มๆจริงๆพี่เจ
แต่อันนี้เผื่อไว้ดีมากเพราะว่า draw เข้าธงครับโอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยอันนี้จะใกล้ลงหลุมมากกว่าฉันเยอะเลยแหละ
แต่เห็นใช่ไหมคะว่า
สวยมาก
flight มันอย่างที่ว่าเลยดีที่เมื่อกี้เผื่อขวา ยอมรับเลยว่าประมาณ สิบถึงสิบห้า หลา
ก็เป็นอะไรที่ดี
เพราะรู้ว่ามันไม่ควรที่จะไปเสี่ยงตรงซ้ายเลย
เมื่อกี้มีประเด็นหนึ่งที่พูดแล้วถือว่าเป็นประเด็นสำคัญนะครับ เวลาดูลม
ค่ะ
บางคนโปรยตรงนี้ ไม่ผิด แต่ให้สนใจที่ทางนู้นมากกว่า
ค่ะ
คุณลองนึกภาพตาม ตอนที่ลูกมันออกจากไม้เราไปมันออกไปด้วยความเร็วสูง อิทธิพลที่ลมจะมีต่อลูกเราณระยะนี้
ค่ะ
ไม่เยอะจนเกินไปนัก มันจะมีอิทธิพลมากเป็นพิเศษตอนที่มันเบาแรงลงแล้วเพราะฉะนั้นลมตรงนู้น
ใบธงก็สำคัญเหมือนกัน
สำคัญกว่าลมตรงนี้ ดังนั้นต้องต้องเผื่อต่อให้มันอย่างเงี้ยมันอันนี้ ซ้ายไปขวาอันนู้นขวาไปซ้าย
นิดๆ ใช่ค่ะ
เราเชื่ออันนู้นไว้ก่อนอันนั้นสำคัญกว่าไป
ไป ไปพัตเบอร์ดี้กัน
เออ
<laughs>
มันได้อย่างนี้เลย เฮ้ยสวยมากนั่นน่ะ เชอรี่ออนสวยกว่า
แต่ผิดแผนนะพี่เจ
ของผมอยู่ด้วยแผนเพราะว่า
มันซ้ายธงนิดนึงเปล่า
อ๋อ conservative ควรจะจบนู่นใช่ไหม
ใช่ แต่มันรอเข้าแล้วคงจะเดินโดนเนินเข้ามาเรื่อยๆ
อ๋อ พามา
แต่ว่าออกมาคือน้ำไม่เกี่ยวละ
โอเค ดีแล้วยังจะ โลภมาก
<laughs> บ่นแกล้งพี่เจไปงั้นแหละบ่นไปงั้นแหละ
<laughs>
จริงๆดีใจมาก
สำหรับผม พัดระยะขนาดนี้ซึ่งไกลมากนะยังไม่ได้เดินเลยเท่าไหร่ ไม่ได้หวังลงเลยแน่นอน Conservative คือไม่หวังลง
<laughs> น้ำหนัก
หวังเกาะคลอเคลียร์หลุม
โอเค
เพื่อพัดต่อไปลงง่ายๆพอเพราะฉะนั้น ถ้าลึกไปกว่านั้นก็คือต้องมาจบอยู่ฝั่งนี้
โอเค
ฝั่งนู้นสูงฝั่งนี้ต่ำ
อยากเก็บทางขึ้น
เอาใช่ไหมเพราะถ้ามาเหลือเก็บข้างบนมันก็ยังยากอยู่
โอเค อ่าถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้น แม้ต้องทำใจเผื่อไว้เลยว่าแม้กระทั่ง มันตกลายคือคำว่าตกลายคือไม่มีเปอร์เซ็นต์ลงแต่ตกลายแล้วมาอยู่ตรงเนี้ย เอา
happy
เอาต้องทำใจไว้ก่อนเลยเอาเพราะถ้าเกิดแอบคิดว่าเอาลงเดี๋ยวมันไปไหนก็ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปลี่ยนใจหวังลงปะเนี่ย
เดี๋ยว หวังลงหรือเปล่า แต่ว่าตกลายอันนี้ตามแผนพี่เจ
ไอ้ตกลายใช่แต่น้ำหนักไกลไปจังอ่ะ
แต่น้ำหนัก น้ำหนัก Conservative นิดนึงคือ drop ไงไม่ยิงได้ไหมอย่างเงี้ย conservative ไหม
เออถือว่าใช่คือถ้าแกไม่ลงแกก็ติดหลุมเลยประมาณนั้นไม่ใช่เลยมาข้างบน
อ่าไม่ได้ว่ายิงธง
มันจะเก่งอะไรกันนั้นโอ้ แต่ของพี่นี่ผิดแผน
แต่คือ ก่อนพัตต์ยอมรับว่าจะเอาลงนะไม่ได้ conservative
ผิดแผนโดยสิ้นเชิงเลยเนี่ย ทีนี้ตอนนี้โจทย์เปลี่ยนแล้วสิ
ใช่ มันสถานการณ์เปลี่ยนแล้วอะ
เพราะว่ามัน มันเป็นพัดพา
ใช่
เราคุยกันว่าเราจะเล่น conservative แต่มันมันมันถีบไม่ได้แล้วตอนนี้มัน
<laughs> ถีบ
มันต้องถีบให้ลงหลุมอย่างเดียวแล้ว
<laughs> นิดเดียว
ผมทำอะไรผิดทำไมสะบัดออก
Conservative ไปหน่อย
โอ้โหแต่มันก็ไม่ใช่พัดแย่ๆนะ มันสะบัดออกอะ
<laughs> ลายมันเยอะอะพี่เจหลุมมันเอียงค่ะ เมื่อกี้ไงเห็นละน้องเห็นลายพี่เจ
เออ เออ
เลยให้เยอะกว่าเดิมหน่อย
อันนะมันสะบัดขึ้นเนินยอมรับได้ คือ คนเรามันต้องมีโบกี้กันบ้าง
หลุมนี้ยากเนาะ
ถ้า
<laughs> ช่วยปลอบใจช่วยปลอบใจ
เมื่อกี้ ไม่ไม่ถ้าเมื่อกี้หลุดบน ผมเสียใจ
อ่ะ
เพราะถ้าถ้าหลุดบนผมถือว่าผมผมผมจะให้เยอะอะไรขนาดนั้น
อ่ะ
ผมให้มันเข้าในหลุมแล้วแต่มันดันสะบัดออกอะ หลุมสี่ Lake Course เราอยู่ที่แท่นน้ำเงินนะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าหลา เจเดชัมโบพร้อม
<laughs> คือจะยิงธงเลยใช่ไหมพี่เจเดี๋ยว Conservative
สามเจ็ดห้า ถึงธงแค่นั้นเอง
<laughs> โจทย์คือ Conservative ใจเย็นๆ
โอ้โธ่ ถ้าเกิดว่า
<laughs> ฮึกเหิมตลอดเลยนะ
ไม่แต่หยิบ driver มาเพราะอะไรรู้ไหม เพราะดูจากทิศทางลมแล้วเนี่ยคือตอนนี้มันซ้ายไปขวา
ค่ะ ค่ะ
แต่พอไปดูถ้าตีช็อตสองขึ้นธงเนี่ย
อืม
น้องดูดีๆมันน่าจะทวนลมหน่อยปะ
อือฮึ
ถ้าผมวางด้วยไม้สามตอนช็อตสองขึ้นธงผมก็ต้องขึ้นทวนลมผมขึ้นไกลใช่ไหม
เป็นได้ อืม
เพราะฉะนั้นผมออก driver ไปแล้วผมยอมตัดอีกสักนิดนึงปลอดภัยกว่าที่ผมจะตีเข้าหาน้ำทวนลมด้วยช็อตสอง
อ๋อ คือ
ผมมองไปนู่นผมมองไปนู่น
อ่า เข้าใจ คือความหมายของคำว่า Conservative หรือเล่นปลอดภัย ไม่จำเป็นจะต้องตีไม้สามวางตลอดเวลา
อ่าไม่ได้หมายความว่าอย่างตลอด
เพราะมันอาจจะเสี่ยงกว่าก็ได้เนาะในการที่พี่เจตีไม้สาม
ใช่แต่แต่ช็อตช็อตหนึ่งของผมเนี่ยอาจจะต่างจากลี่แน่นอนเพราะว่าปัญหาคือผมตีไกลกว่าลี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันกลายเป็นปัญหาได้เหมือนกัน <laughs> ถ้าผมเล็งขวาเกินไปแล้วโดนดีผมก็จะทะลุแฟร์เวย์เข้าป่าขวา
<laughs> เออ มีป่าขวาดักอยู่อีกโอ้
เพราะฉะนั้นผมถ้าตัดซ้ายมากเกินไปผมก็ข้ามน้ำจนกลายเป็นเสี่ยง
ค่ะ
ช็อตหนึ่งยังไงก็ยาก
อืม
แต่ต่อให้เป็นไม้สามก็ยากเข้ากันน่ะ
อืม
ไม่ได้ยากน้อยลง
ไม่ช่วยเลยอะ
ไม่ได้ช่วยเลย
แถมทำให้ช็อตต่อไปขึ้นไกลอีก
ถูกต้องช็อตสองผมจะยากต่อเนื่องอีก
อ่า พอยที่ดี
เพราะฉะนั้นผมคิดว่า conservative ของผมคือ driver และต้องเลือกจุดให้ดีในกรณีนี้ผมก็ต้องเผื่อลมพาลูก fade มาขวานิดหน่อยแต่ตัดมากกว่าลี่พอสมควร
อ่า โอเค อ่ะ ถ้าเกิดว่าสำหรับตัวเชอรี่เองหลุมเนี้ย คือน้ำอยู่ซ้ายก็จริงแต่อย่างที่บอกมันไม่เหมือนหลุมเมื่อกี้แล้ว เพราะว่าลมเนี่ยช่วยหอบออกมาจากซ้ายมาขวาเพราะฉะนั้นน้ำมันไม่ได้ถือว่าน่ากลัว
อืม อืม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 
feel นะเท่าหลุมเมื่อกี้
ไม่ draw เข้าน้ำ
อ่า
ลมจะต้านไว้
มันช่วยนิดนึง เพราะเราก็ไม่ได้
โอเค
draw หนักขนาดนั้นด้วยเพราะฉะนั้นแล้วพอมายืนตรงเนี้ยค่ะ
โอเค
ไอป่าขวาที่พี่เจพูดเมื่อกี้แทบจะไม่ค่อย in play ในในสถานการณ์ของเชอรี่ เพราะว่าเราตีระยะเนี่ยมันไม่ไม่ได้
อยู่ไม่ทะลุไปหรอก
ถึงตีไปขวามันก็ไม่ทะลุอะเพราะฉะนั้นหลุมเนี้ยโอเค
อืม
ค่อนข้างจะไม่ตัดน้ำแล้วก็ไม่ได้กังวลในเรื่องป่าขวาเท่าไหร่
สรุปคือช็อตหนึ่งลี่ปลอดภัยกว่าอยู่แล้ว
อ่าก็คือเล็งขวา right center หน่อย
อืม
ก็ไม่ไม่ได้น่าจะต้องเกี่ยวกับน้ำแล้วก็ไม่ถึงป่าขวา เพราะฉะนั้นโอเค
พาสี่สามร้อยเจ็ดสิบห้าหลาหลายคนอาจจะเชื่อว่าคนตีไกลกว่าได้เปรียบแต่ก็ไม่แน่นะ
อ่า ใช่เพราะว่ามันมีอุปสรรคอื่นมาเข้ามาเกี่ยวเฉยเลย
มัน เนี่ย ที่ไล่ให้ฟังเนี่ยนะนี่โอเคพี่ไปก่อนแล้วกันนะ
โอเค ลองดูค่ะ <laughs> อย่างที่บอกว่าตามแผนหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมพี่เจ
อ่ะถูกต้องอย่างน้อยมีแผน
โอ้ดูดีมาก
ได้นะ
ข้ามน้ำไปแบบชัวร์ๆพี่เจ ไปดูอีกทีว่าผ่าน rough เข้าแฟร์เวย์หรือเปล่า
เดี๋ยวนี้ตีโด่งกว่าเดิม สวยมากค่ะ
โอ้ยหลุมมันไกลพี่เจต้องใส่นิดนึง
สวยมากค่ะสวยมากค่ะโอ้โห เนี่ยมันไม่มีอะไรพอดีบนโลกไอคนตี
น้ำโหคืออะไร
fade ก็อยากจะตี draw เป็นไอคนตี draw
ก็รอจังเลยอ่ะ
ไม่รู้อยากตี ไม่เออก็ draw จังเลย draw ง่าย
โอ้ย
แต่หาให้เจอ
ใช่ค่ะ
หาให้เจอคิดให้ออกและสำคัญที่สุดผมพลาดไปแล้วหลุมที่แล้ว พูดไปหมดทุกอย่างว่าสิ่งที่ควรทำคืออะไร
อ่ะ
พอถึงทำจริงโลภ ขออีกนิดนึง
อีกนิดนึงก็ยังดี แอดเข้าไปอีกใช่ไหม
มันถึงได้ มันถึงได้ไม่ลงในพัตต์นั้นอะ แฟร์เวย์ผมเบื่อแทน คุณตีก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยคุณชอบอยู่ที่ปลอดภัย
Conservative ไงพี่เจ
โดย nature โดยธรรมชาติอยู่เป็นคนเล่น conservative อยู่แล้วตอนนี้เหมาะมาก
อ่ะ ถูกต้อง
เหมาะมาก
ถูกต้อง ไม่ค่อย aggressive เท่าไหร่
ดีครับทำตามเขาครับดีแล้วครับเหลือเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้ ร้อยยี่สิบสี่ หลาค่ะพี่เจ สำหรับลูกเนี้ย ความหมายของคำว่า conservative อ่ะ มันก็มีอยู่อย่างเดียวก็คือ อย่าไปเล่นกับทรายข้างหน้า เพราะมันเป็นอุปสรรคเดียวที่มองเห็นเลย
อืม น้ำไม่เกี่ยว
จากมุมนี้ น้ำไม่เกี่ยวละ
นะน้ำมันซ้ายมากเลย
ใช่ค่ะ
นะก็มีบ่อทรายอย่างเดียว
ใช่ แล้วธงแดง ซึ่งแปลว่าธงหน้าด้วย เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่า จากทรายเนี่ยเข้าไปธงเนี่ย มันคงมีระยะไม่เยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเผื่อแบบ
อืม
ไม่เผื่อขึ้นไปเนี่ย แล้วโดยเฉพาะมันทวนลมด้วยเนี่ย อาจจะเอาทรายเข้ามาอยู่ใน
เดี๋ยวไปฝัง ขอบ
in play ได้ อ่า ก็ไม่คุ้มแหละ
คราวนี้ อืม
เพราะฉะนั้นก็จะเลือกเหล็กที่อย่างน้อยเนี่ย ร้อยสามสิบ up คือระยะเนี่ยมันร้อยยี่สิบสี่
โอเค ยี่สิบสี่นี่คือยิงเลเซอร์ถึงธง
ใช่ค่ะ แล้วมีทวนลม
โอเค
เพราะฉะนั้นจะไม่เอาเหล็กที่เราตีแค่
โอเค
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบแปดก็ยังเสี่ยงอยู่
อ่าไม่ก็จะเอา
กะว่า หนึ่งสามศูนย์ในใจไปเลย
ใช่ หรือมากกว่านั้น เพราะว่าเลยไปก็ไม่เป็นไร
โอเค แล้วในกรณียูคือเหล็กอะไร
เอ่อ ตอนนี้มี เก้า กับ แปด แต่ค่อนข้างชัวร์ว่าจะไปพร้อม แปด ละ แปดโชคเอาดีกว่า
ถือเก้าให้
โอเค แต่ถ้าเนี่ยบาง บางวันที่ไม่ได้คิดว่าจะเล่น conservative อาจจะแบบดื้อนะ เอาเหล็กเก้าใส่ไง
ความคิดสุดท้ายไม่ควรจะเป็นความโลภ
<laughs> บอกเฉยๆแกว่าถ้าเป็นปกติใช่ไหม
อย่าอย่าติดโรคฉันไป
ลม
โอเคถือว่าใช้ได้อยู่
โอเคพี่เจ ทั้งคู่เลย
on ทั้งคู่ของยูระยะดีมากอะ ระยะพอดีธงอันนี้เขาเรียก pin high
อ่า
pin high เอ่อของผมดูแล้วอาจจะค้านกับที่ลี่พูดไว้เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดเลยเลย
ค่ะ
เพราะว่าดูแล้วมันสั้นกว่าธง
ค่ะ
ลี่บอกว่าเอ้ยบังเกอร์อยู่ข้างหน้าเราควรจะเผื่ออีกนิดแต่ผมมีข้อแก้ตัว เนื่องจากว่า หลังจากที่มีการยิงเลเซอร์เช็คระยะแล้ว
ค่ะ
ถึงธงของผมเมื่อกี้มันเก้าสิบเจ็ด
อืม
wedge ห้าสิบสอง
ค่ะ
ตี สามในสี่ของผมเนี่ยมันได้ร้อยหลา
อ่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเท่ากับผมเผื่อไปแล้วสามหลา
อืม สบายใจไปแล้ว
โดย แล้วอย่าลืมว่ายูตีเหล็กแปดผมตีเวทคนตีเวทมันมันเข้าเป้ากว่าอยู่แล้ว
ใช่ อ่าถูก
มันไม่จำเป็นต้องเผื่อเยอะ
ผิดพลาดก็นิดหน่อย
เออมันไม่ต้องเผื่อเยอะ ก็เลยทั้งสภาพนั้นเลย
โอเค
ซึ่งถ้าถ้าเป็นไปตามระยะไม่มีลมมันควรจะตกตรงนู้น
อืม
อันนี้มันก็ตกสั้นไปประมาณสักเจ็ดแปดหลา แล้วมันถอยไปอีกหน่อย
มันถอยไปอีกนิดนึง แต่โอเค
เออ ก็โอเค
ยังระยะยังยิงเบอร์ดี้ได้พี่เจเนาะ
อืมไม่ใช่เอะอะ conservative ก็โอ้โหไม่ไม่ไม่ขนาด เราต้องรู้ช็อตเราด้วย
ใช่ค่ะ
จับเวทมันก็ไม่ต้องเผื่อเยอะมากไปมันเข้าเป้าอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ไม่ใช่โอ้โหเผื่อซะทุกอย่าง
ใช่ไหม
เยอะเกินอย่างนั้น
แต่ตอนนี้ความโลภครอบงำจิตใจชัดเจน
พอถึงกรีนทีไรเลิก conservative แล้วค่ะ <laughs> Conservative ขึ้น พี่เจ
โอเค ผิดหวังเล็กน้อยแต่โอเค
มีเรื่องน่ายินดี อันเนี้ยค่ะ
มันน่าจะ มันควรจะเลยหลุมสักคืบหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ไหมแต่โอเค โอเค โอเค
โน้ตไว้อย่างหนึ่งคือที่เชอรี่ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ มันเป็นทางลงนิดนึง เพราะฉะนั้นคงไม่ไม่หวังจะยิงแน่นอน
อืม อืม
ให้น้ำหนักมันพอดีหน่อย
ประเภทหยุดโชว์โลโก้แล้วลงหลุม
โอ้โห ถ้าได้อย่างนั้นคงจะดี โอ้ผิดลาย <laughs> ให้ขวาไม่เลี้ยวเลย
น้ำหนักสวยมาก
แต่น้ำหนักประมาณนี้เลย
น้ำหนักสวยมาก เนี่ยนี่คือสิ่งที่อยากได้เมื่อกี้นี้ก็คือเลยหลุมนิดนึง
อ่า
จะพัดจับผูดีขึ้นมาก็ลงไปเลยใช่ไหมของ
ใช่ค่ะแต่ไม่ใช่โอ้น้ำหนักเกินไปต้องไปนั่งเก็บอีกเนาะ
ฟอร์มการเล่นมันบ่งบอกอยู่ว่าถ้าเล่นกันไปเรื่อยๆอีตานี่โดน เพราะว่าตอนพลาดก็พลาดก่อนเขา อีตรงนี้ก็เขาพลาดแบบเลยเขาเราพลาดแบบสั้น เจอกันยาวๆนะ เรียบร้อย
อีกแล้วอะ
เรียบร้อยแน่นอน
แต่จริงๆแล้วตีชนะน้องเหอะ <laughs> ช่วงหลังพี่เจแอบไปซ้อมมา
นะ เริ่มเริ่มมีครับเริ่มมีครับยอมรับครับยอมรับ Conservative ไม่เกินไป
ค่ะ
แต่ให้รู้เกมตัวเองสถานการณ์ลาย
อ่ะ ใช่
ใช่ไหม
ต้องเหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆไม่ใช่เวอร์จนมันจะทำให้ยิ่งเสี่ยงอะค่ะบางทีบางทีเนาะ
อืม เวลาเราดูในทัวร์หลาย ๆ ครั้งที่เราเห็นคะแนนเขาดีก็เพราะว่าหลุมที่เขาไม่ถนัดเขาก็ตีอย่างนี้แหละ
ค่ะ
ประคองตัวตีกันเชียงเอาพาไปก่อน แล้วพอหลุมไหนเข้าทางปั๊บเขาก็จัดเลย
อ่า
แล้วเขาไปทำแต้มเฉพาะหลุมถนัด
ถูกต้อง
วันละสามวันละสี่สี่วันก็ซัดก็ไปสิบห้า สิบหก under แล้ว
ถูกต้องค่ะ
สำหรับพวกนั้นนั่นแหละครับ Conservative แต่ก็มีบุกเมื่อได้
ถูกต้อง
นะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วง SHOWCASE สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง